อีหญิงสองผัวชั่วชาติเอาอีนี่ไปประหารชีวิตที่ตะแลงกัน
จะจูบก็รีบๆจูบจูบเลย
กูจะทำให้มึงได้ทุกอย่างอ่ะกูสัญญา
การแต่งงานของเราจะต้องเป็นความลับ
ต้องเฮ็ดงานคันเจ้าของเฮ็ดได้แล้วก็คืนที่ดินให้
หม่อมฉันยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมด
แต่ต้องสาบานต้องรักฉันคนเดียวเท่านั้น
ผู้ชายคนเดียวฉันยกให้
ผัวเธอเนี่ยมันจะแซ่บเหมือนที่เธอห่วงหรือเปล่า
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินแกสอนเราทำหน่อยดิ
หลังเสียงนาฬิกาดังตอนเที่ยงคืนเนี่ยพี่ห้ามออกมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาดนะคะ
ผู้พบศพคือนายวีรพงษ์อินคำเวียงแฟนของผู้ตาย
พี่ขอโทษนะเว้ย
ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับปายเราต้องเข้าไปอยู่ในวงในครับ
WeTV always more.